วันนี้ยังอยู่กับคุณผุสชาโทนบันนี้หรือน้องตุ้มของเรานะครับ เมื่อวานนี้เราคุยถึงเรื่องราวที่
น้องตุ้ม
ฉันดูดีไหมเธอฉันพูดดีไว้ <laughs> อยู่กับน้องตุ้มนะครับเมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องราวในวัยเด็กของเธอนะครับเรียนสตรีวิทยาเป็นยังไงสมัยเด็กๆขอนแก่นยังไงจนกระทั่งเข้าจุฬามาพบชรัตก็เลยหยุดไว้ตรงนั้น วันนี้มาคุยกันต่อละ
อืม
ว่าอยู่อยู่จุฬาใช่ไหมตอนนี้
ใช่อยู่อักษร
จบสตรีวิทย์สอง
จบสตรีวิทย์สอง
แล้วสอบเข้าจุฬาสอบยังยังไงถึงสอบเข้าได้เล่นเส้นเปล่า
เอาก็เรียนเก่งไง ไม่รู้
เรียนเก่งเหรอ
ตุ้มเรียนเก่งมากตุ้มสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนตุ้มได้รางวัลของโรงเรียนได้ทุนของโรงเรียนพระเจ้า
เหรอ โอ้พระเจ้าโอ้
อืมซึ่งจริงๆแล้วตอนมัธยมปลายนี่ตุ้มเดินสายต่างเอ่อต่างจังหวัดนะ
ไม่น่าเชื่อ ก็นี่สิก็ตบคุณพ่อไปไปร้องที่นู่นที่นี่ลำปางขอนแก่น
ไป กลางคืนไปร้องเพลงเช้าขึ้นมาเรียนหนังสือ
โอ้เก่ง
เออ ตุ้มว่านะ เด็กๆเนี่ยต้องบอกเลยค่ะถ้าเผื่อว่าเราเราไปร้องเพลงเนี่ยมันมีความสุข พอมันมีความสุขปั๊บสมาธิมันจะเกิด การท่องหนังสือของตุ้มเนี่ยก็คืออยู่ในตอนชั้นเรียนเนี่ยตุ้มจะ มีสมาธิกับการเรียนเต็มที่ไม่เคยท่องหนังสือเลย ครูสอนอะไรมาโอเคฉันรับหมดแล้วจบ
อืม
พอถึงเวลาสอบฉันก็เข้าใจไม่ต้องไปเสียเวลาโอ้ยใกล้จะสอบแล้วต้องมานั่งดูตุ้มไม่เคยดูเลย
อืมอืมอืมโอ้ดีจังเลย
เพราะเรา plan ตัวเองเตรียมพร้อมเสมอเนื่องจากว่าเรารู้ว่าชีวิตเราจะต้องเดินทางไปโน่นไปนี่
อืมเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับคนที่ดูมะจังแต่คนดูมะจังไม่ใช่เด็กว่าแก่ทั้งนั้นเลย
เราก็ต้องพร้อมที่จะสอบ ตุ้มก็ ไม่พอดูแล้วก็ต้องนึกถึงชีวิตตัวเอง
ไปสอนลูกไปสอนลูกแล้วกัน
อ่าประมาณนั้น
ไปสอนลูกสอนหลานเฮ้ยต้องมีคนมีมีนะเรียนอย่างมีสมาธิอย่างมีสติในการเรียน
เอามีสมาธิจริงๆ
อืม
ก็เลยก็เลยสามารถสอบเข้าอักษรจุฬาได้
เหรอตอนนี้คะแนนสูงไหม
สูงค่ะ
อืมเพราะอักษรศาสตร์จุฬา
ก็น่าจะห้าร้อยห้าร้อยกว่า
เห็นไหมได้เลย
อักษรศาสตร์มันสูงสุดอยู่ละในในยุคนั้นนะคะเราก็ได้ติดหนึ่งในสองร้อยกว่าประมาณอย่างนั้นก็เรียนอักษรจุฬามาโดยที่
เหรออืมโก้จังเลย อืม
ต้องบอกนะสมัยก่อนก็ยังโง่อยู่เรียนไปแล้วทำอะไรเราก็ยังไม่รู้แต่รู้ว่าเราชอบภาษาชอบภาษาอังกฤษชอบภาษาฝรั่งเศสแล้วก็เรียนไปก่อนเดี๋ยวจบแล้วมันก็คงเป็นเป็นครู
อืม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  อ่าดูดีไปเอง
ใช่แต่เป็นแอร์นี่ไม่ไม่หวัง
เป็นแบบไม่ได้ไม่หวัง
ไม่หวังเพราะว่าความที่ไม่ได้สวย
ใครบอกตุ้มว่าไม่สวย
สมัยก่อน
สมัยก่อนนะจ๊ะ
สมัยก่อนเพราะว่าโอ้โหพวกอักษรจุฬานะพอสวยเขาสวยจริงๆพี่
โอ้โหใช่ดูมันไฮโซ
อังสุมาลินโอ้โห
ดูไฮโซไงบอกไม่ถูก
พี่ขาเดินในเทวาลัยเนี่ยนะเราแบบ
อือหือ
กระจอกมากเลยเขาสวยสง่ากันทุกคนใช่เราก็เลยไม่เคยคาดหวังว่าเราจะไปเป็นแอร์โฮสเตสเลยนะคะก็เลยคิดว่าอย่างดีที่สุดก็อาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสสอนภาษาอังกฤษอะไรทำนองนั้น
อืมอืมอืม สวยดูดีอืม สายฝรั่งเศส อืม
ก็เรียนไปเรื่อย
อืม
จน ความความที่มันมีตัวตนตรงนี้มันก็ออกออกตอนปีสอง พอปีสองเนี่ยมันก็จะต้องมี งานรับน้องใช่ไหมคะกลางวันก็จัดไปแต่พอตอนเย็นเนี่ยจะต้องมี
อืม
งานเลี้ยง คืออักษรเนี่ยนะคะทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่นะคะว่า พอถึงเวลาปั๊บ
ใช่ ปาร์ตี้มันเยอะ
ก็จะไม่ใช่ <laughs> พอถึงเวลาก็จะเป็นดนตรีไทย
อ๋อ
อ่ะพองานเลี้ยงอักษรทีไรดนตรีไทยทุกทีทุกคนก็บอกว่า
เหรอ ดนตรีไทย อืม
เบื่อแล้วคือดีนะแต่ว่ามี
อืมอืม
part ที่เป็นดนตรีสากลบ้างไหม
บ้างอืม
อ่า ก็เพื่อนดิฉันก็คือคุณบุรณีรัชชัยบุญนั่นแหละ
ใหญ่
คุณบุรณีเล็กหนูเล็ก
เล็กใช่ไหมเล็กบุรณีหนูเล็ก
ใช่หนูเล็กก็เลย
ตอนนี้ตอนนี้เป็นครีเอทีฟใหญ่ของบริษัทโฆษณาสักแห่งหนึ่งนะเออเออใช่ใช่
โอ้ ทำทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ คุณหนูเล็กก็เลยบอกว่างั้นถ้าอย่างนั้นเราลองทำเป็นวงดนตรี
อืม
หญิงล้วนดีไหม
หญิงล้วนจ้ะ
เธอก็ไปสแกนดูว่ามีคนไหนบ้างเธอก็จับมาเธอเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าวงนะ
มีใครบ้าง หัวหน้าวงหรือ
เป็นหัวหน้าวง
คุณเล็กเขาเล่นอะไรอ่ะ
ไม่คือจับมาเป็น organize ว่างั้นเถอะ
อ๋อเป็นโต้โผ
เป็นโต้โผจับมาเลยหนึ่งเวนิกาวิว
อืมอืม อ่านิกกี้มาอืม
ร้องเพลงได้ดีนะคะ สองผุสชาร้องเพลงได้ดีอยู่แล้วดังด้วยนะคะดิฉันดังที่สุดนะตอนนั้น
ผุสชา อืม จริงป่ะตอนนั้นเธออยู่วันทีนีอยู่เลยอ๋อได้ออกทีวีแล้วอ๋อี
เอ้า ออกทีว
ใช่แล้วมีฝรั่งด้วย
ร้องเพลงฝรั่งออกทีว
ประกวดด้วยอืม
ี อืมคนรู้จักคนอื่นไม่ดัง
อ้าว อ้าว
นะคะ
สามคนแล้วมีก้อยมีนิกกี้มีเธอ
ก้อยนี่นะก้อยสรัญญาสรัญญา
สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์
สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์เนี่ยนะคะก็มาเล่นเบส
อืม อืม
นะคะเธอทอมมากเลยนะเธอไม่ใช่สาวก้อยอย่าง
เหรอ อะไรเธอสาวจะตายไป
อุ้ยทอมที่สุด
สมัยก่อนใช่ไหม
แล้วหล่อมาก
จริงป่ะโอ้พระเจ้า
หล่อมากใส่กางเกงรัดรูปใส่รองเท้าบูทเล่นเบสโอซีซูซี่ควอโตรยังไงอย่างนั้นเลย
เหรอจ๊ะอืมเออ
สุดๆนะคะแล้วก็
ใคร
<laughs> คุณผู้ชมคิดภาพตามดิฉันไปเรื่อยๆนะคะ
นี่นี่สามคนละเหลืออีกสองคน
คุณพิไลวรรณบุญล้น
นึกแล้วไอ้แหม่มตีกลองละสิ
ไม่กีตาร์ เล่นกีตาร์
คุณผู้ชมรู้จักพี่ไรวันบุญล้นแล้วเปล่า เขาเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่คนหนึ่ง
เป็นโปรดิวเซอร์รายการจันทร์กระพริบวิก่ศูนย์เจ็ดนี่เป็นคนคิดเลย
ใช สุริยาตาหวานด้วยป่ะ
สุริยาตาหวานเยอะแยะไปหมดทำละครละครไฟอมตะ
เยอะแยะไปหมดเออเออละครเวทีบิ๊กศูนย์เจ็ดยังได้เล่นเลยอ่ะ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 
วิกศูนย์เจ็ดนะประมาณอย่างนั้นนะคะ
เออ
อ่าแต่ช่วงนั้นเนี่ยเธอก็ เธอก็เล่นกีตาร์เป็นอ่ะก็จะมาเป็นกีตาร์
เออ เล่นกีตาร์เหรอ
เล่นกีตาร์เขาเล่นกีตาร์นะคะที่เหลือก็จะมีแมว
อ่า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  แล้วใครตีกลอง
บังเอิญเอาน้องอีกคนหนึ่งมาตีกลองเกิดน้องของแหม่ม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ช่องสาม
น้อยแหม่ม เอออืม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 เปิ้ลเปิ้ล
อ่า นะเจ้าเปิ้ล เปิ้ลนี่เกิดมาก็ไม่เคยตีกลอง
ก็จับมาตีกลอง
จับมาตีกลองโดยเอาอ๋อเอาหมอนมาวาง
ไอ้แหม่ม
แล้วก็ฝึกตีหมอนอยู่ที่บ้าน
อืมอืมอืมเออเหรอเออ
ฝึกตีหมอนใช่พี่วันที่เล่นเนี่ยนะ น้องเพิ่งเคยเจอกลองครั้งแรกในชีวิต
เนอพระเจ้า
ที่เป็นตัวเป็นๆของกลอง
น้ำตีได้เหรอ
เพใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือตีหมอน
เออแล้วกระเดื่องอ่ะ
เออ มันก็ฝึกไม่รู้มันเก่งนะ
ที่มันตึกตะตึกตึกมันต้องมีกระเดื่องนะเฮ้ยกลองอ่ะเออแต่เล่นได้ใช่ไหม
ไม่รู้อะไรมันก็เล่นกันได้นะ เล่นได้ประมาณอย่างนั้นนะคะส่วนดิฉันก็ทั้งร้องด้วยนะคะแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดด้วยว่าเล่นเล่นเป็น
อืม ใช่
อืม
นึกภาพออกถ้าตุ้มนี่
ก็เลยกลายเป็น พี่ขึ้นเวทีเนี่ยเล่นอยู่ที่หน้าหน้าอักษรจุฬานะคะก็คือด้านหลังของหอประชุม
อืม อืมอืม
จุฬา คนเต็มเลย
เหรอ
ตุ้มว่าประมาณ สองพัน คนดูโอ้โห
โอ้ ถามจริง
จริงเกิดมามันไม่เคยมีเพราะว่าเดิม
โอ้ อ๋อ ครั้งแรกของจุฬา
ครั้งแรก
มีแต่ดนตรีไทยเกิ้ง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 
ดนตรีไทยตึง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 ครั้งโอ้โหนี่มาแบบอือหือ
เกิ้งอ่าคราวนี้มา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  เล่นเพลงพวกไหน
โอ้ one way ticket
อ๋อ โอ้
one way
กำลังฮิตเลยช่วงนั้น
แล้วก็ one way or another นะคะหรือ
เอ อเออเออ
อะไรก็ไม่รู้ของโอลิเวียนิวตันจอห์น
เออเออเออ จ้ะ
เล่นสิบสองเพลงเต็มหนึ่งหนึ่งชั่วโมงมันไม่เคยมีโอ้พี่ขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้หนุ่ม
อืม อืม อืม
วิศวะ ที่ก็ร้องเพลงเอออยู่อีกฟากหนึ่ง
ใช่ เป็นพวกพวกเมาทั้งหลาย
มามันเกิดอะไรขึ้นวะผู้หญิงอักษรมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ถือถือถือแอลกอฮอล์มาเนี่ยเปล่า
โอ้โหนะคะหนุ่มถาปัดโอ้โหมากันเต็มเลย
อ่าโอ้โห
พวกอักษรทั้งหลายซึ่งซึ่งคิดว่างานคงไม่สนุกกันนะอุ้ยมันสนุกโอ้โหมากันเต็มแล้วยุคนั้นเนี่ยคำว่าคอนเสิร์ตมันยังไม่มี
หนุ่มทั้งนั้น ไม่มี
อันนี้มันเป็นตื่นตาตื่นใจมากสำหรับเด็กๆอย่างพวกเราโอ้โหมันก็เลยมันมาก
ไม่มี อืมอืมอืม ตอนปีสอง
ตอนปีสองหลัง
อืมตอนนั้นก็ยังประกวดยังร้องเพลงวาทินีอยู่ด้วย
วัที่นี่หยุดแล้วค่ะ
อ๋อหยุดเลยเหรออ๋อ
หยุดแล้วเพราะว่าพอเข้าเข้าอักษรเราก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ก็หยุดแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆแบบนั้น
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ โอ้แต่สนุกมันเล่นตอนนี้มันเลยเดียว
ใช่แต่ตอนนั้นยังไม่เจอพี่แต้ม
ยังไม่เจออีกเหรอปีสอง
ยังไม่เจอเพราะว่าตอนปีสองเนี่ยมันเพิ่งเป็นครั้งแรกที่เรารวมวงกัน
อืม
เรายังไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
อืม
แต่พออีกครั้งหนึ่งพอปีสาม
ปีสาม
ทุกคนก็บอกขออีกได้ไหม
อืมอืม
เราก็เลยตายละงั้นต้องทำให้ดี
อืม
นะคะบังเอิญแมวซึ่งซึ่งเล่นคีย์บอร์ดของเราแมวเรวันเนี่ยเขารู้จักกับพี่ตุ่นพลเทพ
เออเหรอไม่รู้จำไม่ได้
นี่แหละเริ่มเริ่มโยงละคุณผู้ชม
เริ่มโยงแล้วนะครับกำลังจะเจอชารัตแล้วก็อีกแป๊บเดียวเจอ
เริ่มโยงละ ยังยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วก็เลยบอกว่าเอาไงดีเราอยากมีที่ซ้อมดนตรีดีๆ
เออเออเออ
นะก็เลยเอางั้นพี่ตุ่นเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่ The Nine
เดอะนายก็ไปซ้อมไก่นิกกี้จำได้ละอ๋อที่ไปทั้งวงไปซ้อม
Mandarin วง Flash เข้าเข้าเรื่อง นั่นแหละ
อ๋อไปซ้อมที่เดอะนาย
เราก็เลย ใช่ก็เลยขอว่าตอนช่วงกลางวันเนี่ยขอพวกเราเนี่ยไปซ้อมที่นั่นได้หรือไม่
ใช่แล้ว ไปซ้อมที่เดอะนายใช่แล้ว
พวกเราก็กระเหลี่ยงกระเหลี่ยงเข้าไปนึกออกไหม
นึกออกแล้วนึกออกแล้วเออเออเออ
มื ดมืด
เมื่อก่อนตุ้มนิกกี้นิกเกอร์จะไปซ้อมกันในนั้นไปซ้อมกลางวันกันแล้วพี่ก็มีโอกาสไปดูเพราะพี่ไปทำ
ใช่ ใช่ พี่พี่ไปทำอัลบั้มเริ่มเริ่ม
อัลบั้มอยู่ เออเริ่ม
ชีวิตเราเริ่มโคจรมาเจอกัน
เริ่มเจอกันแล้วเริ่มเจอกันแล้วอืม
ใช่นะคะพี่แต้มตอนนั้นเพิ่งทำอัลบั้มเป็นครั้งแรก
ใช่ทำไปสองสองอัลบั้มแล้วมีแฟลตและชลัดกับผีเสื้อ
อะไรนะ เออ ผีเสื้อยังค่ะ เพราะดิฉันนะเข้าไปอยู่ในผีเสื้อของคุณ
เหรอ
ใช่คุณเพิ่งทำอันแรกเพิ่งทำอันแรก
รู้จักไม่ได้เว้ย เออแฟลตกับชลัดเออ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 
แฟลต แฟลชกับชรัต
เออ
แล้วตอนนั้นพี่ก็ไปซ้อมไงแล้วพี่ก็คงมีมีโอกาสได้เจอไอ้พวกน้องๆพวกนี้นี่มันอะไรกันวะเพราะมันเล่นเพลงฝรั่งไง
เออใช่กำลังนึกอยู่ เออเออใช่นึกออกนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ใช่ไหม พี่ก็ได้มาเจอแล้วก็ได้มารู้จักกันเป็นครั้งแรกที่นั่นอ่ืม
ใช ที่ที่เดอะนาย
พอรู้จักกันตุ้มก็ละเรื่องของตุ้มไปนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นตุ้มก็ไปเล่นที่อักษรก็ว่ากันไป
เออเออเออ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์ของเราสองคนก็คือพี่แต้มก็จะทำอัลบั้มผีเสื้อ
ใช่
ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่แต้มก็ยังไงก็ไม่รู้ก็ชวนตุ้มมาเป็นไปร้องคอรัสในในในเทป
ในในเทปในอัลบั้ม
ในเทป
คืออย่างนี้ตุ้มคือพี่พี่ดู จากจากจากภาพที่เธอเล่นกันไง
ค่ะ
คือไอ้นิกกี้มันก็ร้องดีไหมดีแต่มันร้องฝรั่งมากไปมันร้องเพลงไทยไม่ชัดส่วนตุ้มเป็นคนที่ออกสำเนียงออกเสียงได้ชัดที่สุดร้องเพลงไทยได้ดีที่สุดเออเฮ้ยไอ้ตุ่นเอาไอ้ตุ้มเนี่ยไปประสานเสียง
ใช่ อืม อืม
รับรองได้ได้ได้นั่นแหละก็เริ่มจากตรงนั้นแหละอืมอืม
ใช่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าตุ้มร้องประสานเสียงมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะอยู่ในวาทินีเนี่ย
อืม อืม
เวลาที่เขาร้องเพลงเนี่ยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมต้องลองคิดดูว่าในเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยนักร้องที่เหลือเนี่ย ซึ่งนุ่งกระโปรงยาวเขาเรียกว่าแม็กซี่เนี่ย
ใช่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 
จะต้องมายืนแล้วก็ร้องประสาน ตุ้มก็ฝึกที่จะแยกเสียงประสานตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอพี่แต้มบอกว่ามาช่วยประสานให้ได้ไหม ก็ดีใจ
อืม
เพราะว่าเราจะได้ฝึกอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นการฝึกที่ดีมากๆนะคะแล้วสนุกมากๆในการที่เข้าไปอยู่ในห้องอัด
อืม อืมอืม อืม
มันทำให้
เนาะเนาะตื่นเต้นไหมสนุกเนาะ
โอ้โห ชอบมาก ตุ้มชอบมาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้เข้าไปในห้องอัด ตอนนั้นอัดที่น่าจะเป็น
ศรีสยาม
เหรอเออเออ
เอ้ยไม่ใช่ศรีสยามอ่ะปั้มศรีสยามที่ศรีสยามแต่ของเธอนี่อัดที่อีกที่หนึ่ง
ใช่ ที่เอส พี ของตุ้มอะที่ เอสพี แต่ของพี่น่ะที่ศรีสยามใช่ไหม
เออ ศรีสยามเออใช่
มันได้ ได้หู ได้ฟัง
หูฟัง
เออ เสียงตัวเองในหูฟัง
มีห้องอัดใหญ่เบ้อเร่อมีแผงคอมพิวเตอร์มี
ใช่ โอ้
มี พี เอ ใหญ่มีเทปใหญ่ๆ
โอ้มัน มันดูดี
ห้องแอร์เย็นฉ่ำโบ๊ะเนี่ย
ใช่แล้วตอนนั้นเสียงเราก็ยังเด็ก
ใส
แล้วเสียงใส
เป็นระฆังเลย
เป็นเส้นเลยนะไม่ไม่ได้แหบอย่างทุกวันนี้
เออเสียงพี่ดีพี่ชอบชอบเออ
<laughs> ก็ก็สามารถที่จะร้องเพลงเป็นนักร้องประสานเสียงให้กับพี่แต้ม
เออ ได้ได้ทำอัลบั้มกันได้ร้องประสานเสียงในอัลบั้มผีเสื้อ
ใช่
แล้วตอนที่เราไปประกวดตอนนั้นนะที่เราร้องเพลงฝรั่งกันแล้วเราแต่งเพลงฝรั่งแล้วประกวด
ก็หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเหรอ
หลังจากนั้น อันนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
จำไม่ได้
ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ ที่มีสยามกลการมิวสิกฟาวเดชั่น
เออใช่ที่เราส่งเพลงประกวดกันไงใช่ไหม
ใช่
คือผมไม่ได้แต่งแต่ว่าเพลงไทยนะคุณผู้ชมเพลงฝรั่งก็แต่งเป็น
อืมโอ้พี่แต้มเก่งนะคะ
ทำได้สารพัดอย่าง
แม้แม้ไม่หล่อแต่ก็เก่งมาก
เนาะเมื่อก่อนนึกว่าหน้าตาแย่จริงเนาะทุเรศทุเรศ
ใช่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ได้หล่อแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้ พวกเรายังบอกว่าทำไมพระเจ้าให้อะไรมาที่มันไม่
ไม่ยุติธรรมเสียงด
ไม่ยุติธรรมในขณะที่พี่ผู้ชาย
ี
เอ่อ พี่ชายเนี่ย
ชลิตโอ้หล่อมากตอนนี้มันสู้ฉันไม่ได้แล้วเว้ยฉันดูดีกว่าตั้งเยอะ
พี่ตุ่มชลิตเนี่ย โอ้พระเจ้า เออเห็นไหม มัน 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 มันสลับแล้วตอนนั้นพี่ตุ่มเขาก็เป็น
อืมเนาะมันสลับเป็น
เป็นพระเอกไง
เป็นดาราเลยเป็นพระเอก
ตอนเล่นแผลเก่าอ่ะ โอ้โห
ใช่โอ้โหพระเจ้าน่ากลับจากเมืองนอกใหม่ๆชลิต
ใช่ แล้วเราก็คาดหวังว่า
โอ้ อิจฉาที่สุด
พี่ชายพี่ชายขนาดนั้น
อิจฉาที่สุด
แล้ว
น้องชายจะขนาดไหนมาเห็นโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า
<laughs> อาจารย์
แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาฟังพี่แต้มร้องเพลงเนี่ยคุณหลับตาไปเลย
อืม ใช่
แล้วคุณก็ดื่มด่ำกับเสียงเพราะเสียงเขาหล่อมาก
เมื่อก่อนแย่มากไปดูภาพในอินเทอร์เน็ตสิครับว่าชลัดเด็กๆเป็นยังไงไม่จืด
อืม อืม ไม่จืดจริงๆเออ
นี่นี่เอาเขาเรื่องเธออย่าเปลี่ยนมาเรื่องฉันเลยเรื่องเธออะ
เออ เออ เออก็
พอถึงพอพอพอเธอร้องอัลบั้มผีเสื้อใช่ไหม
อุ้ยชีวิตเรามีเยอะจ้ะ
เราก็ไปทำตอนนั้นสยามกลการเริ่ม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 มี
เป็นการประกวดการแต่งเพลง
ปรากฏ
ไม่ใช่ประกวดนักร้อง
อ่าใช่
ค่ะประกวดแต่งเพลงเป็นครั้งแรกของประเทศไทย
นี่เป็นนักแต่งเพลง อืม
นะคะ ปรากฏว่านักแต่งเพลงรุ่นแบบนี้ รุ่น โอ้โห หลายคนมากๆนะ ทุกคนก็แต่งเพลงกันเข้ามา แล้วก็
ใช่
มาประกวดกัน
ของเรายังก็ได้เข้ารอบนะมีเพลงฝรั่งมีอะไร
อืมอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไป หมด
Love like a melody
โอ้
you are my destiny จะได้ไหมให้ตุ้มเป็นคนร้อง
Destiny ยังยังพี่ยังเก็บไว้ป่ะ
มีว่ะแต่เป็นเทปคาสเซ็ตมั้ง
โอ้โอ้ขอขอหน่อยสิ
เอามาเอามาเอามาเออเออ
อยากฟัง
มีมีเราเราเข้ารอบหลายเพลงนะ
แล้วเป็นเพลงฝรั่งที่เพราะมาก
ใช่
แต่ยังเสียดายว่าร้องเสร็จแล้วมันก็หายไป
เออ ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวไปค้นให้
ไม่ใช่มันไม่ได้ขายไง
มันไม่ได้ขายหรอกเขาทำเพื่อประกวดก็จะไปแข่งที่ญี่ปุ่น
อุ้ยถ้าเป็นยุคนี้นะเราคงออก YouTube
ใช่ไหมเฮ้ยเอาไปเอา YouTube ไหมเอามาแล้วเราไปไปถ่าย
อืมเราคงดัง
มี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 ตุ้มเป็นคนร้องผมประสานแล้วร้องคู่เปล่าวะ
แล้วก็นิกกี้ด้วยนิกกี้ด้วย
นิกกี้นิกกี้ก็มาพูดมีอะไรประสานเสียง
ก็ประสานด้วย ใช่เพราะจะตาย
ดีจะตายเพลงเก่ายังดีวันหลังจะเอามาให้ฟัง
อืม ตุ้มว่าตอนที่เรายุคนั้นเนี่ยนะคะเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำมันไม่มีมันไม่มีเงื่อนไขของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
อืม อื ม ถูกต้องถูกต้อง มันบริสุทธิ์
มันอยู่ที่ตัวเราเองเลยที่เราจะ
มันเป็นสิ่งสวยงาม
create อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นสิ่งสวยงามช่วงนั้นช่วง ninety ช่วง eighty เนี่ยมันเป็นดนตรีที่สวยงาม
มากพี่แต้มนึกจะอยากจะแต่งเพลงอะไร
มากๆก็ทำ
จะไทยแบบไหนก็แต่งไป
อืม อืม
กระแสไม่ไม่มีคำว่ากระแส
ไม่สนไม่ไม่ไม่ได้มองอะไรเลยเราอยากจะทำอะไรเท่านั้นเอง
ไม่มีเลยไม่มีคำว่ากระแส ใช่มันเป็นยุคบุกเบิกจริงๆเพราะฉะนั้นพี่แต้มก็แต่งเพลงไทยแบบพี่แต้ม
อืม ใช่
ซึ่งไม่มีใครแต่ง
แต่เป็นฝรั่งแบบพี่แต้มด้วย
ก็เป็นเพลงฝรั่งแบบพี่แต้มตุ้มก็ไม่รู้ตุ้มก็ร้องเพลงแบบแบบนี้
<laughs> ก็ร้องไปร้องร้องแบบตุ้มเออ
ร้องแบบตุ้มไม่มีใครให้เราก๊อปปี้ซึ่งดีเหลือเกิน
อ่า ใช่ใช่ ดีสิอืม
มันทำให้เราเจอสิ่งที่เราเป็น
อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ก็เกิดงานแบบนี้ขึ้นใช่
ใช่ ช่วงนั้นเนี่ยมันอะไรซึ่งซึ่งมีความสุขเนาะ
ใช่โอ้เราเรายังเคยมีคอนเสิร์ตด้วยกันพี่แต้มเนี่ยปีปีสองห้าพี่แต้ม
เราจะทำงานร้องเพลง สองหก
สองห้าหรือสองหกที่มีคอนเสิร์ตที่ธรรมศาสตร์
สองหก ชลิตชลัดคนแปลกหน้า
ไม่ใช่
อันไหนอีกอะ
มีชลัดด้วยเหรอ
ชลิตชลัดคนแปลกหน้าไง
ก่อนหน้านั้น
มีเหรอ
ที่ที่พี่เอาตุ้มไปเป่าแซกโซโฟนอ่ะ
นั่นแหละ
อันนั้นเหรอ
ชลิตชลัดคนแปลกหน้าไอ้นินจานินจามันทำให้เราไงไอ้นินไงชนินไงเรา
อ๋อ อ๋อค่ะ
ชนินทำให้เราเสร็จเนี่ยเฮ้ยพี่แต้มเอายังไง ในเล่านิดหนึ่งก็มีคอนเสิร์ตมีมีแฟลต
ค่ะ
มีตุ่นเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงทั้งหมดพี่เป็นเขาจะขายพี่ชลัดไงพี่แต้มพี่จะทำเพลงอย่างนี้พี่เพลงพี่อย่างนี้แล้วพี่ได้พี่คอนเสิร์ตพี่ได้ไอ้ดินก็ใส่ไฟกันอย่างเฮ้ยดีเหรอวะดีเหรอวะได้พี่ได้เอองั้นเอาไอ้ตุ้มเป็นนิกกี้ไปด้วยนะ
อ่าแล้วก็ไปเป็นคอรัสไง
อ่านั่นแหละนั่นแหละเป็นคอรัสเป่าแซกทำท่ามีมีโปสเตอร์
เออแล้วโปสเตอร์ก็ตลกมากคุณผู้ชม
เออน่าเกลียดน่าเกลียด
อยู่ๆก็ให้ดิฉันใส่ชุดไทยอ่ะ
ใช่แต่
ใส่ชุดโจงกระเบนแล้วก็พี่แต้มเนี่ยทำตัวเป็นท่านขุนนั่งอยู่ตรงกลางใส่ใส่ราชปะแตนนั่งอยู่ตรงกลางนะแล้วก็มีสองสาวสองสาวใส่แล้วก็แล้วก็
จูงกระเบนแล้วก็ทำเป่าแซก ใช่ ราชปะแตนจ้ะ ค่าไป ใช่ อีกคนเป่าฟลุตอีกคนเป่าแซก
มันมันมีความประหลาดเป็นที่สุด
เออแล้วเป็นอะไรเฮ้ยคอนเสิร์ตคณะนี้สนุกมากแล้วทุกคนเป็นคอนเสิร์ตแรกของเมืองไทยมั้งตอนนั้นน่ะที่ทำอะไรประหลาดประหลาดแบบนี้
ใช่ อืมนี่ไงมันมันถึงบอกว่าสมัยก่อนเราทำอะไรแล้วเราสนุก
ใช่ไหม อืมอืม
เราไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดีหรอกแต่เรามีเป้าหมายว่าเราอยากทำ
ใช่ตอนนั้นตุ้มโอ้โหคุณพ่อคุณพ่อมากันเต็มทั้งครอบครัวยกโขยงกันมา
เอาอยู่แล้ว
ทั้งบ้านคือผมอิจฉาตุ้มเขาอย่างหนึ่ง เขาเขาทำอะไรเนี่ยเขาอบอุ่นครอบครัวเขามากันหมดคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้ามากันหมดทั้งมาดูกันหมดทั้งตระกูล
เขามีความสุข
มันอบอุ่นนะแล้วก็มาชื่นชมลูกที่พ่อตุ้มเนี่ยพี่รักมากๆแล้วชื่นชมเขาอย่างเขาหนุนลูกเขาอะไรก็ตามลูกมาแล้วโอ้โห ลูกคุณแต้มเนี่ยนะผมต้องขอบคุณมากเนี่ยเอาลูกมาร้องเพลงเนี่ยผมเนี่ยลูกผมเนี่ยโอ้เขารู้สึกเขาปลื้ม
เขาปลื้ม
เขามีความสุขกับลูกเขาจริงๆแล้วเขาหนุนลูกเขาทุกวิถีทาง
โอ้โหถ้าพูด
แม้แต่พี่พี่เธอตีปิงปองอะนะ คุณพ่อก็ไปดู เขาแข่งที่แบงก์กรุงเทพอ่ะฉันน่ะจำได้
เออใช่ ใช่
พ่อเธอก็ไปดูเออมัน
เหรอ พี่เชื่อไหมว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่ตุ้มเพิ่งมาคุยกับพ่อแล้วเรามาสารตะดูว่าทำไมพ่อจึงเลี้ยงลูกแบบใกล้ชิดแบบนั้น
อืม อืม ใช่ดีจังเลย
เราพบว่าสมัยพ่อเองเนี่ย พ่อไม่เคย คุณพ่อไม่ได้เลี้ยงคุณพ่อ ผู้ชายสมัยก่อนเนี่ย นึกนึกย้อนไปเมื่อ
จ้ะ
แปดสิบเก้าสิบ ปีที่แล้ว
อืม
เวลามีลูกปั๊บผู้ชายก็คือหัวหน้าครอบครัวเวลาเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ของแม่
เออ
พ่อจะไม่เลี้ยงลูกเลย
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พ่อได้ก็คือพ่อก็ขาดความรู้สึกระหว่างลูกกับพ่อ
อ๋อก็ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกโดดเดี่ยว
ใช่พ่อก็เลยคิดว่าพอถึงรุ่นพ่อพอมีลูกห้าคนพ่อจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิดทุกคน
อื ม ทุกคน โอ้โหดีจริงๆเป็นพ่อที่ประเสริฐจริงๆแบบพี่เห็นพี่ประทับใจโอ้โหเนี่ย
นี่ไง
อิจฉาเขาเนาะอิจฉาไอ้ตุ้มมันเนาะไปอะไรนี่พ่อไปตลอดตุ้มจะไปที่ไหนอะไรก็ตามตอนนี้ไปอยู่ปะ
พ่อเก้าสิบแล้วค่ะอายุเก้าสิบแล้วไม่ไปแล้วแต่มีความสุข
เก้าสิบไม่ไปแล้วแต่ก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนนี่ไหม ท่าทางเจ้าชู้เจ้าชู้ท่าทาง
ใช่ เขาเขามีความสุขกับชีวิตอุ้ยเขายังหลังตรง
<laughs> มาดเขาแบบอุ้ย ใช่แบบเขาโอ้
ตัวคุณคุณพ่อตุ้มนะเขาสูงสูงเท่าพี่แต้มเนี่ย
เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
แล้วเขาก็ยัง
โอ้โหดูดีตลอดแต่งตัวแบบเนียบ
มีความสุข ขอให้ลองคิดดูนะคะว่าพ่อเนี่ยตัวเท่าพี่แต้มสูงใหญ่อย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนที่ตุ้มไปต่างจังหวัดเนี่ย
อืม อืม
เราไม่ได้นั่งรถบัสติดแอร์เหมือนอย่างทุกๆวันนี้หรือร่ถตู้ดีๆเราจะนั่งรถเหมือนเหมือนรถรถเมล์อะค่ะ
อืมใช ใช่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  อืมอืมอืม
ที่มี ที่มีที่นั่งสั้นๆแค่นี้
อืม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 
เล็กๆนิดเดียว แล้วก็นักร้องนักดนตรีก็จะอยู่กันคนละเก้าอี้
เออเออเออ
คุณพ่อจะไปด้วยคุณพ่อก็จะหนึ่งเก้าอี้แล้วเวลาไปเนี่ยไปไปตอนกลางคืนเราก็จะนอน
ใช่ โถ
ตุ้มมาตัวเล็กๆอายุสิบสองตุ้มไม่ได้รู้สึกอะไรกับเก้าอี้อันเล็กแค่นี้แล้วก็นอน
แต่พ่อตัวขนาดนี้ครับแล้วโบราณเนี่ยเก้าอี้มันไม่คือสำหรับคนหุ่นในไซส์นี่มันไม่ค่อยมี
ใช่ มันไม่ค่อยมี
มันจะอึดอัดขาจะชนข้างหน้าเนี่ยตลอดแล้วที่นั่งก็นิดเดียว
ใช่ นิดเดียวมีอยู่คืนนึงตุ้มตื่นขึ้นมาตอนดึกๆในขณะที่รถมันกำลังแล่นไปพี่แล้วพี่พี่มองซีน
เออเออ อืมอืม อืม
แสงไฟ
มองซีนอืม
คิดคิดซีนไปเองแสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่มันกระทบลงมาในรถที่เราแล่นไปเนี่ยนะ
อืม อืม
สิ่งที่ตุ้มเห็นคือตุ้มเห็นพ่อเนี่ยนอนอยู่ที่เก้าอี้อันนี้งอก่องอขิงอยู่นะคะแล้วเราคิดดูแล้วเราก็มีแสงไฟแฟบแฟบแฟบขึ้นมาแล้วก็มองโหพ่อทรมานเหมือนกันเนาะ
อืมอืมอืมโถ อืมอืม อืมอืม
เออที่จะไปส่งไอ้ลูกผู้หญิงคนเนี้ย
ยังดียังคิดได้
เออ มันมันมีมันมีหลายซีนที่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 แฟลชขึ้นมาหรือแม้กระทั่งพี่เชื่อไหมคะตุ้มอยู่ที่ลาดพร้าวเนี่ยเช้าเช้าพ่อไปทำอะไร
<laughs> ลูกคนอื่นมันคิดไม่ได้หรอก <laughs> เออ
พ่อจะขี่จักรยานไปท้ายซอยไปตลาดท้ายซอยเพื่อซื้อน้ำส้ม
อืมอืม ให้ลูกกิน
เพื่อซื้อส้มค่ะไม่ใช่ซื้อน้ำส้ม
มา มาคั้นให้ลูกกิน
ซื้อส้มมาคั้นให้ลูกกิน้
โอ พระเจ้าน่ารักจังเลย
พ่อตุ้มทำเช่นนั้นตอนเช้าเช้าตุ้มจะมีน้ำส้มวางที่โต๊ะก่อนที่จะไปโรงเรียน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมผมพูดไม่ผิดแล้วที่ผมอิจฉา
พ่อทำอย่างนี้มาทุกวัน
อิจฉาตุ้มอืม
เออ พอพูดแล้วก็ตายตาย
น่ารักจังเลย ใช่ไหมพ่อเธอประเสริฐสุด
สุดยอด ประเสริฐสุด
ใช่จะไปไหนทำอะไรขอให้บอกจะเห็นพ่อลูกคู่นี้ไปด้วยกันทุกครั้งจะมีคอนเสิร์ตกี่คอนเสิร์ตคุณพ่อต้องไปก่อนแล้วคุณแต้มเป็นยังไง <laughs> จะคุยกัน
ใช่
ตลอดแล้วน่ารักจริงๆ
พ่อก็ happy พี่แต้มโอ้อย่างง้นอย่างนี้นะคะ
<laughs> อย่างงู้นอย่างนี้ คุยกันมีความสุขอ่ะตุ้ม พรุ่งนี้ดีกว่าวะต้องมีเรื่องเธอเข้าวงการอีก
หมดเวลาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
เธอไม่เธออันนี้เรามาประจบที่เธอเจอพี่แล้วถูกป่ะ
คุณคุณ ใช่
พรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยเออทำตุ้มเอาตุ้มมาทำร้องเพลงยังไง
อืม
เออยังไงทำอัลบั้มตุ้มยังไงอะไรต่ออะไรทำไมถึงตัดสินใจทำอัลบั้มให้เธอ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เล่าถึงคุณพ่อประทังนะคะของตุ้มเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเล่าถึงคุณพ่อของตุ้มในวงการเพลงค่ะคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ค่ะ
จ้ะ